สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จิตวิทยาเบาๆ กับพวกเรา MORNING AND NIGHT คุณเคยสงสัยหรือว่ามีคำถามบ้างไหมคะว่าทำไมเวลาอกหักเนี่ยถึงได้รู้สึกเจ็บปวดไปหมด ไม่ว่าจะปวดหัวใจ ปวดหัว เจ็บตามร่างกาย ถ้าคุณต้องเผชิญอยู่กับการอกหัก หรือกำลังต้องเช็ดน้ำตาเพียงคนเดียว ไม่ว่าจะจากสาเหตุที่คุณสูญเสียคนที่คุณรัก คนที่คุณอยากจะมีเขาอยู่ด้วยกันไปตลอดทั้งชีวิต แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่ด้วยกันแล้ว หรือกำลังเจ็บปวดและอยากจะผ่านมันไปให้ได้ในตอนนี้ แต่ก่อนอื่นสิ่งที่เราอยากจะบอกคุณเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาในวันนี้ก็คือ คุณจะผ่านมันไปได้แน่ๆค่ะ อาจจะสะบักสะบอมสักหน่อย ล้มลุกคลุกคลานไปบ้าง แต่เราขอรับรองนะคะว่าคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเราจะบอกให้คุณหยุดร้องไห้ หรือว่าหยุดเสียใจในตอนนี้ทันที เพราะเราเข้าใจดีค่ะว่าความรู้สึกจากการอกหักเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมากจริงๆค่ะ และก็ยากที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดให้มันตรงกับความรู้สึกที่อยู่ข้างในจริงๆได้ค่ะ มันไม่ใช่แค่ความเศร้าใช่ไหมคะ แต่มันยังหมายถึงความรู้สึกที่มันหลากหลาย ทั้งการเสียใจ ความโกรธ ความสับสน ความรู้สึกว่างเปล่า บางคนอาจรู้สึกเหมือนโลกพังทลายลงมาต่อหน้าเป็นเสี่ยงๆก็ได้ หากคุณสับสนว่าทำไมคุณถึงมีความรู้สึกมากมายพวกนี้ได้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงธรรมชาติของความเจ็บปวดจากการอกหักกันค่ะ และที่สำคัญที่สุด เราจะพาคุณเนี่ยไปฟังข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และก็วิธีการปฏิบัติที่อาจจะช่วยให้คุณสามารถฟู แล้วก็ก้าวผ่านใจที่มันแตกสลายครั้งนี้ให้กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมเป็นดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับอาการอกหักในเชิงจิตวิทยาและชีววิทยากันก่อนดีกว่านะคะสำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมอกหักมันถึงเจ็บปวดได้มากขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกค่ะ แต่มันมีกลไกทางชีววิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ สมองเนี่ยจะมองความเจ็บปวดทางอารมณ์ไม่ต่างจากทางกายภาพ หมายถึงความเจ็บปวดทางด้านร่างกายอะค่ะ งานวิจัยทางประสาทวิทยาพบว่าสมองส่วนที่ประมวลผลความเจ็บปวดจากการอกหักเนี่ยเป็นส่วนเดียวกับที่ประมวลผลความเจ็บปวดทางกาย นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมคุณรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรมาจุกอยู่ที่อก ปวดหัวใจ เจ็บตามเนื้อตามตัวหรือปวดท้องเมื่อเวลาเราเสียใจมากๆอะไรประมาณนี้ค่ะ และอีกด้านนึงเนี่ยมันก็คือการถอนตัวจากสารแห่งความสุข เมื่อเรามีความรักเนี่ยนะคะ สมองเขาจะหลั่งสารแห่งความสุขค่ะ อย่างโดพามีนแล้วก็ออกซิโทซินออกมาเป็นจำนวนมากค่ะ และเมื่อความสัมพันธ์มันจบลงหรือการหลั่งสารเหล่านี้ก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว ลดลงอย่างฉับพลัน ทำให้เราเกิดอาการคล้ายกับการถอนสารเสพติดเลยนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกหงุดหงิด วิตกกังวล เครียด แล้วก็กระวนกระวายนั่นแหละค่ะ คือที่มาของสาเหตุ การอกหักเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่การสูญเสียคนรักค่ะ แต่มันยังหมายถึงการสูญเสียอนาคตที่เราวาดฝันเอาไว้ร่วมกัน สูญเสียแผนการต่างๆที่เคยคิดไว้ และบางครั้งอาจจะทำให้เกิดความสับสนในตัวตนของตัวเราเองว่าฉันจะเอายังไงต่อดีเมื่อไม่มีเขา การอกหักเนี่ยนะคะก็คือรูปแบบหนึ่งของการสูญเสีย แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการหนึ่งค่ะ ก็คือกระบวนการโศกเศร้า ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 5 ขั้นตอนค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า 5 ขั้นตอนของกระบวนการเยียวยาใจเมื่อเราอกหักเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง มาที่ขั้นแรกนะคะก็คือการปฏิเสธค่ะ ไม่จริงหรอกนะ อาการของคุณอาจจะหลีกเลี่ยงความจริงนะคะ แล้วก็ไม่ยอมรับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจบลงไปแล้ว อาจจะหวังว่าทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ หรือพยายามหาเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยมาพยายามปลอบใจตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวเขาก็กลับมา แต่นั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะทำค่ะ สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือให้เวลาตัวเองได้ตั้งหลักค่ะ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยๆเผชิญหน้ากับความจริงทีละเล็กทีละน้อยค่ะ แต่ว่าอย่าให้การปฏิเสธเนี่ยมันกินเวลานานมากเกินไปนะคะ เพราะมันจะไปขัดขวางขั้นตอนการเยียวยาในขั้นต่อไปได้ค่ะ มาที่ขั้นต่อมานะคะ ก็คือความโกรธ อาจจะมีการตั้งคำถามนะว่าทำไมต้องเป็นฉันด้วยเนี่ย ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ความโกรธนะคะ อาจพุ่งเป้าไปที่อดีตคนรักค่ะ หรือว่าโกรธตัวเอง โกรธโชคชะตา หรือแม้กระทั่งโกรธโลกใบนี้ ทำไมต้องทำให้คุณมาเจออะไรแบบนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณเลย อยากจะระบายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในใจเนี่ยออกมาให้หมดนะคะ ถ้าคุณมีอาการแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือให้คุณหาทางระบายความโกรธอย่างสร้างสรรค์ค่ะ เช่นการไปออกกำลังกาย เขียนไดอารี่ คุยกับเพื่อนสนิท หรือว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาก็ได้นะคะ หากความรู้สึกโกรธเนี่ยมันมีความรุนแรง แต่ที่สำคัญก็คืออย่าระบายออกด้วยการทำร้ายตัวเองหรือว่าไปทำร้ายผู้อื่นนะคะ มาที่ขั้นต่อมาของเรากันนะคะ ก็คือการต่อรองค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าฉันทำแบบนี้มันคงไม่เป็นแบบนี้ ถ้าวันนั้นฉันไม่พูดออกไปแบบนั้น วันนี้เราก็คงไม่เลิกกัน คุณอาจจะพยายามหาทางแก้ไขนะคะ หรือว่าอยากย้อนเวลากลับไปเพื่อไปเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว พยายามคิดวนเวียนอยู่กับคำว่าถ้า หรือพยายามต่อรองกับตัวเอง ต่อรองโชคชะตา หรือแม้กระทั่งกับการไปต่อรองกับคนรักเก่าค่ะ สิ่งที่คุณควรทำนะคะ ก็คือการยอมรับว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ค่ะ อะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมันจะไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ก็ได้แต่ปล่อยวางความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็หันกลับมาโฟกัสสิ่งที่สามารถควบคุมได้ก็คือปัจจุบันค่ะ ขั้นต่อมานะคะที่คุณจะเจอก็คือความซึมเศร้าค่ะ เมื่อคุณอยู่ขั้นนี้แล้วก็คือช่วงเวลาที่คุณจะยอมรับความจริงแล้วค่ะ แล้วความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ ท้อแท้ หมดหวัง อาจจะเข้ามาหาคุณอย่างเต็มที่ คุณอาจรู้สึกไม่มีเรี่ยวแรง ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากพบเจอใคร สิ่งที่คุณควรทำนะคะ ก็คืออนุญาตให้ตัวเองเศร้าไปเลยค่ะ ร้องไห้ไปเลย พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้ค่ะ หรือว่าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหากอาการรุนแรงแล้วมันก็ยาวนานเกินไป การดูแลตัวเองพื้นฐานค่ะ เช่นการกินอาหารที่ดี อาบน้ำ นอนหลับเป็นสิ่งที่สำคัญมากในช่วงนี้นะคะ มาที่ขั้นสุดท้ายกันนะคะ ก็คือการยอมรับ ดีใจด้วยนะคะ ถ้าคุณมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็คือความรู้สึกที่ฉันจะก้าวต่อไปค่ะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วได้หรอกนะคะ แต่เป็นการยอมรับว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันได้เกิดขึ้นจริงค่ะ และคุณพร้อมที่จะก้าวต่อไปในชีวิต คุณอาจจะรู้สึกถึงความเศร้าบ้างนะคะ แต่ความเจ็บปวดจะเบาบางลงค่ะ แล้วคุณจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่คุณควรจะทำในข้อนี้นะคะ ก็คือเริ่มต้นวางแผนใหม่ค่ะ ค้นหากิจกรรมที่ชอบ สร้างเป้าหมายใหม่ๆ หรือทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้รู้สึกว่ามีคุณค่ามากขึ้นค่ะ ในการรักษาภาวะถอนตัวเนี่ยนะคะ ควรเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจความสัมพันธ์จากความเป็นจริงค่ะ ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้สนับสนุนคุณยังไง คุณมีความสุขบ่อยไหม หรือคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการคาดหวังสิ่งต่างๆ คุณมีความรับผิดชอบทางการเงินหรือเปล่า การทำความเข้าใจความเป็นจริงของความสัมพันธ์นะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณเข้าใจความต้องการและความจำเป็นของคุณเองในความสัมพันธ์หลักค่ะ เมื่อคุณได้พิจารณาจากสิ่งที่คุณผ่านมาในชีวิต ขั้นตอนต่อไปนี้ก็อาจจะฟังดูง่ายนะคะ แต่เราเข้าใจนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ปฏิบัติตามเนี่ย มันอาจจะเหมือนการต้องไปปีนเขาสูงๆเลยค่ะ คนที่อยู่ในความรู้สึกตอนนี้ มันมีความรู้สึกมากมายปะปนกันไป ซึ่งมันจะไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของเราได้ดีมากเท่ากับคนที่กำลังเผชิญ หรือมีอารมณ์ร่วมอยู่ตอนนี้หรอกค่ะ แต่อยากจะบอกว่ามันจะเป็นแค่ความรู้สึกแค่ในตอนแรกเท่านั้นแหละค่ะ เพราะข่าวดีก็คืออัตราความสำเร็จในการไม่กลับไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพนั้นค่อนข้างสูงค่ะ ทุกครั้งนะคะที่คนเราเนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรงแล้วก็เลิกกันไปโดยไม่มีแผนรองรับเนี่ย โดยปกติแล้วจะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งนึงค่ะ แล้วก็จะพบว่าตัวเองอยู่ในวังวนของการกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งไปเรื่อยๆวนไปแบบนี้ค่ะ หากคุณกำลังอยู่ในปัญหาที่จะต้องการถอนตัวจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนการเสพติดนะคะ คุณสามารถไปทำตามขั้นตอนเหล่านี้ได้นะคะ ขั้นแรกเลยก็คือเราอยากให้คุณหยุดค่ะ แล้วก็ลองนั่งลงนิ่งๆนะคะ สัมผัสกับความเจ็บปวดค่ะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนเนาะ นี่เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่เลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอยู่ท่ามกลางความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง นั่นมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปที่เราอยากจะบอกคุณก็คือ พยายามอย่าตัดสินความรู้สึกค่ะ หรือว่าความคิดความต้องการของคุณ จงตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้แล้วก็หายใจเข้าลึกๆเข้าไว้ค่ะ ขอความช่วยเหลือแล้วก็หาใครสักคนที่จะคอยแนะนำคุณได้ตลอด กระบวนการนี้นะคะ ล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่สนับสนุน ให้คุณมีสุขภาพที่ดีและมีความสุขค่ะ และขอนะคะ อย่าให้เพื่อนเนี่ยไปส่องโซเชียลมีเดียของแฟนเก่าของคุณ แล้วก็มาบอกคุณว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง แฟนไปทำอะไรบ้าง หรือว่าไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครไปแล้วบ้าง ขั้นที่3นะคะ ก็คืออยากให้คุณเนี่ยจำเอาไว้ว่าคุณคู่ควรกับความรักค่ะ แล้วความรักที่ทรงพลังที่สุดก็มาจากภายในตัวคุณเองค่ะ ใช้เวลาทำความเข้าใจตัวเองนะคะ ในระดับที่แตกต่างออกไปค่ะ เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้เข้าใจตัวเองมากนัก แต่วันนี้เมื่อมันมีการอกหักเกิดขึ้นแล้ว ก็อยากให้คุณเนี่ยมองเห็นตัวเองในมุมมองที่แตกต่างออกไปนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้แสดงความเห็นอกเห็นใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจตัวเองต่อพฤติกรรมที่คุณอาจทำเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ให้คงอยู่ คุณอาจจะเคยแอบเช็คโทรศัพท์แฟน ไม่เคยอนุญาตให้แฟนไปหาเพื่อนเลย แล้วคุณก็คอยคิดอยู่ตลอดว่าเขาจะโกหกอะไรเราบ้าง หรือบางทีคุณก็อาจจะไม่ยอมรับสายแฟน เพราะคุณกำลังเอาคืนแฟนอยู่ เราอยากจะบอกคุณนะคะว่าพฤติกรรมพวกนี้มันเป็นพฤติกรรมแบบเด็กๆค่ะ และมันจะไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตได้ค่ะ ให้อภัยตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ขั้นที่4นะคะ เราอยากให้คุณเคารพตัวเองค่ะ แล้วก็ให้คุณจำไว้ด้วยว่าคุณสมควรได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ขั้นที่5นะคะ เปิดใจแล้วก็เต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเริ่มต้นด้วยการรักษาฟื้นฟูตัวเองค่ะ การกระทำต่างๆที่ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมใหม่ที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ซึ่งหมายความว่าจะต้องจัดการกับความรู้สึก โศกเศร้า หรือว่าความเจ็บปวด แล้วก็รักษาบาดแผลในอดีตค่ะ มาถึงขั้นที่6ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะลงมือเริ่มต้นทำการเปลี่ยนแปลงพวกนั้นค่ะ มุ่งมั่นรักตัวเองให้มากๆ แล้วก็รักษาตัวเอง กระบวนการนี้เป็นเรื่องของการฟื้นตัวของคุณค่ะ คุณอาจต้องเริ่มออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และอาจจะต้องย้ายไปอยู่บ้านหรืออพาร์ตเมนต์ใหม่ หากคุณกำลังยุติความสัมพันธ์ระยะยาวค่ะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณมักมีหลายขั้นตอนเราเข้าใจดีนะคะ ตอนที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยมันก็อาจจะฟังดูง่ายนะคะ แต่เรารู้ว่ามันยากแค่ไหนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานแล้ว หรือว่ามีลูกด้วยกัน หรือว่าทำงานอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ยังมีเหตุผลอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ขั้นที่7นะคะ ขั้นสุดท้ายแล้วค่ะ เมื่อคุณได้ลงมือเริ่มเยียวยาตัวเองแล้วเนี่ย คุณก็จะสามารถเสริมสร้างพลังให้ตัวเอง เข้าใจตัวเอง ทั้งความต้องการแล้วก็ความจำเป็นของตัวคุณ เริ่มต้นที่จะมีความรักครั้งใหม่ค่ะ จงซื่อสัตย์กับตัวคุณเองนะคะ การเยียวยาใจเมื่ออกหักเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหายไปเองได้ตามธรรมชาติเฉยๆนะคะ แต่ต้องอาศัยการลงมือทำแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างจริงจังค่ะ เราลองมาดูกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่จะช่วยให้คุณฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น การนอนหลับให้เพียงพอค่ะ การอดนอนเนี่ยยิ่งจะทำให้คุณเครียดสะสม แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องตั้งเป้าหมายในการนอนให้ได้สักประมาณ 7-9 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายและก็สมองเนี่ยได้ฟื้นตัวค่ะ การออกกำลังกายค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยจะช่วยหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขตามธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็จะลดฮอร์โมนความเครียดลงค่ะ ไม่จำเป็นต้องหักโหมนะคะ แค่เดินเล่นโยคะหรือว่าเต้นก็จะช่วยได้มากเหมือนกันค่ะ การกินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เลือกอาหารที่บำรุงสมองแล้วก็อารมณ์ค่ะ เช่น ผัก ผลไม้ ธัญพืช ปลาที่มีไขมันดีค่ะ แล้วก็ลดพวกอาหารแปรรูป น้ำตาล หรือว่ากาแฟนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกแย่ลงค่ะ ใช้เวลากับคนที่คุณรักแล้วก็ไว้ใจค่ะ การพูดคุยระบายความรู้สึกนะคะ การได้ระบายความรู้สึกให้เพื่อนสนิทครอบครัวหรือคนที่คุณไว้ใจฟังเนี่ย อาจจะช่วยให้คุณรู้สึกโล่งขึ้นมาก แล้วก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวด้วยค่ะ หากิจกรรมทำร่วมกันค่ะ เช่นชวนเพื่อนไปเที่ยว ไปกินข้าว หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณชอบ เพื่อสร้างความทรงจำใหม่ๆค่ะ เพื่อไปทับความทรงจำเดิม แล้วก็ดึงความสนใจออกจากความเศร้าค่ะ ลองเขียนบันทึกค่ะ การเขียนสิ่งที่คุณคิด หรือว่าคุณรู้สึกกังวลเนี่ยลงไปในสมุดนะคะ จะเป็นเหมือนการจัดระเบียบความคิดแล้วก็ปล่อยวางค่ะ คุณจะได้ระบายอารมณ์ที่มันคั่งค้างนะคะ หรือบันทึกเพื่อขอบคุณตัวเอง ขอบคุณอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มพลังงานดีๆให้กับตัวคุณเอง เลิกติดตามโซเชียลมีเดียค่ะ หากการเห็นชีวิตของแฟนเก่าหรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ คุณสามารถกดซ่อนได้นะคะ หรือว่าเลิกติดตามไปเลย นี่ก็เป็นวิธีการปกป้องตัวเองอย่างหนึ่งค่ะ ปฏิเสธในสิ่งที่ไม่พร้อมค่ะ ไม่ต้องฝืนตัวเองไปเจอผู้คนหรือไปในที่ที่คุณยังไม่พร้อมนะคะ ให้อภัยตัวเองแล้วก็ใจดีกับตัวเองมากๆค่ะ ยอมรับนะคะว่าทุกคนเนี่ยมันผิดพลาดกันได้ การอกหักเนี่ยมันเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเรานะคะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นจุดจบของโลกใบนี้นะคะ อยากให้มองว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะได้ทำความรู้จักตัวเอง ได้เยียวยา ได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปกับคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิมค่ะ จำไว้นะคะว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนมากมายเลยค่ะที่เคยผ่านประสบการณ์นี้ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะ ที่เคยเจอเรื่องแบบนี้ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างเนี่ยนะคะ ก็อยากจะยกตัวอย่างของคุณโบเบญจวรรณค่ะ ครั้งแรกเลยที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการจบความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เขาร้องห่มร้องไห้อย่างมากเลยค่ะ แต่พอมาเจอเขาอีกทีนึง เขาก็มาให้สัมภาษณ์กับอีกรายการหนึ่งอะค่ะ วันนั้นเขาเข้มแข็งแล้วก็ผ่านมันมาได้อย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็สดใสแล้วค่ะ ซึ่งก็อยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อกหักนะคะ ลองกลับไปเปิดดูคลิปวิดีโอของคุณโบเบญจวรรณดูได้นะคะ หากคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วได้อะไรดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้คุณกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณมีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจ และอยากให้ทำเป็น podcast ต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ ขอให้คนที่กำลังอกหักหรือว่าเจ็บปวดอยู่เนี่ยก้าวผ่านมันไปให้ได้อย่างเข้มแข็งนะคะ แล้วก็กลับมามีหัวใจที่งดงามกว่าเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ